มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ เป็นสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ด้านศาสตร์การกีฬาชั้นนำในระดับชาติ ที่จัดการศึกษาด้านพละศึกษา กีฬา การท่องเที่ยว นันทนาการ การบริหารจัดการธุรกิจสุขภาพ วิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยมีนายปริวัติวรรณกลางเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ประกอบด้วย นายปรีชาจันทรประดิษฐ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตกระบี่ อาจารย์นฤมลหวานดี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรียณัฐบัวทองจันทร์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายแผนและพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สารพีไตรยวงศ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ อาจารย์ดร.การตินุสถิรมนัส ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษ อาจารย์กฤตยาสุภมิตร ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและประกันคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กาญจนา กาญจนประดิษฐ์ รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิเชียรโบบทอง รองคณบดีคณะศิลปศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ก้องเกียรติเชยชม รองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ อาจารย์ดร.ภานุศรีวิสุทธิ์ หัวหน้าสำนักงานกีฬา ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑารัตน์ฤทธิ์เนื่อง หัวหน้าสำนักงานรองอธิการบดี ปรัชญา พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคน พัฒนาชาติ วิสัยทัศน์ เป็นมหาวิทยาลัยด้านศาสตร์การกีฬาชั้นนำระดับอาเซียน โดยเน้นกีฬาและกิจกรรมทางทะเล พันธกิจ 1. ผลิตบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรด้านศาสตร์การกีฬา 2. สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมด้านศาสตร์การกีฬา 3. บริการวิชาการด้านศาสตร์การกีฬาเพื่อพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืน 4. ทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทย 5. ส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาให้มีศักยภาพด้านกีฬาสูงสุดของแต่ละบุคคล อัตลักษณ์ ทักษะดี มีน้ำใจนักกีฬา พัฒนาสังคม เอกลักษณ์ สถาบันการศึกษาด้านศาสตร์การกีฬา โดยมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี ตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ 3 คณะประกอบด้วย คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต 4 ปี ได้แก่สาขาวิชา วิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ซึ่งมุ่งเน้นที่จะผลิตบัณฑิต พัฒนาบุคลากรให้เป็นผู้นำทางวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ วิจัย พัฒนา และสร้างเครือข่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพของประเทศสู่ระดับสากล คณะศิลปศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต 4 ปีได้แก่ สาขาวิชาการบริหารจัดการธุรกิจสุขภาพ และสาขาวิชาการท่องเที่ยวและนันทนาการ ซึ่งมุ่งเน้นผลิตและพัฒนาบัณฑิต ด้านการท่องเที่ยว นันทนาการ และสุขภาพ ให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของสังคม คณะศึกษาศาสตร์ เปิดสอนในระดับปริญญาโทหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษาและกีฬา ระดับปริญญาตรี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต 4 ปี สาขาวิชาพละศึกษา ซึ่งมุ่งเน้นผลิตบัณฑิต ครู และบุคลากรทางด้านพละศึกษา สุขศึกษา และนันทนาการที่มีคุณภาพอันนำไปสู่ความก้าวหน้าของชีวิตและสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ มีนักกีฬาที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละชนิดกีฬาที่หลากหลาย ทั้งในระดับจังหวัด ระดับชาติ และนานาชาติ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ยังเป็นศูนย์ฝึกนักกีฬากาบัดดี้ทีมชาติไทย ศูนย์ฝึกกีฬาคาราเต้โดระดับภาคใต้ อีกทั้งยังได้ผ่านการประเมินมาตรฐานการจัดตั้งศูนย์ฝึกและพัฒนากีฬาแฮนด์บอลให้ได้มาตรฐานสู่สากลและนานาชาติในระดับศูนย์ฝึกกีฬาแฮนด์บอลระดับชาติ และเป็นศูนย์ประสานงานสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยประจำภาคใต้ ซึ่งแต่งตั้งโดยสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย นอกจากนั้น มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ยังมีสิ่งสนับสนุน ส่งเสริม ด้านการศึกษา การกีฬา สุขภาพ การท่องเที่ยว และนันทนาการอีกมากมาย เช่น ห้องวิทยาบริการ ห้องคอมพิวเตอร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา ศูนย์ฝึกกีฬาปีนหน้าผา ศูนย์ฝึกกีฬากาบัดดี้ทีมชาติไทย ศูนย์ฝึกกีฬาคาราเต้โดระดับภาคใต้ และศูนย์กีฬาและกิจกรรมทางทะเล มีการดำเนินงานเกี่ยวกับกิจกรรมทางทะเลเพื่อผลิตและพัฒนาบุคลากรทางด้านกีฬาทางน้ำ ได้แก่ กีฬาดำน้ำ กีฬาเรือพาย การช่วยชีวิตทางน้ำ และด้านกีฬาที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล รวมทั้งยังเป็นศูนย์บริการทางวิชาการเกี่ยวกับกีฬาและกิจกรรมทางทะเล เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล ให้สามารถสร้างอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้น และสนับสนุนนโยบายด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลในการนำเงินตราเข้าประเทศ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินการโครงการจัดตั้งศูนย์กีฬาและกิจกรรมทางทะเล มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยสามารถพัฒนาองค์กร และขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ จากคำขวัญที่ว่า กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ จะเป็นแรงพลังผลักดันให้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ผลิตบัณฑิต นักกีฬา ผู้ฝึกสอนกีฬาที่มีคุณภาพไปสู่สังคมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านคุณธรรม จริยธรรม และความสามารถในการประกอบอาชีพ เป็นฟันเฟืองเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ อันจะทำให้เรายืนหยัดทัดเทียมกับนานาอารยประเทศสืบต่อไปอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ขอรายงานการประเมินตนเองตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในระดับคณะและระดับวิทยาเขต ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีผลการประเมินอยู่ในระดับดี รายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อมูลพื้นฐาน จำนวนนักศึกษา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย จำนวน 259 คน คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการท่องเที่ยวและนันทนาการ จำนวน 158 คน สาขาวิชาการบริหารจัดการธุรกิจสุขภาพ จำนวน 21 คน คณะศึกษาศาสตร์ ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาพละศึกษา 4 ปี จำนวน 383 คน ระดับปริญญาโท สาขาวิชาพละศึกษาและกีฬา จำนวน 16 คน รวมทั้งสิ้น 837 คน จำนวนอาจารย์จำแนกตามวุฒิการศึกษา ปริญญาเอกจำนวน 9 คน ปริญญาโทจำนวน 32 คน รวมทั้งสิ้น 41 คน จำนวนอาจารย์จำแนกตามตำแหน่งทางวิชาการ รองศาสตราจารย์จำนวน 1 คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวน 18 คน อาจารย์จำนวน 22 คน รวมทั้งสิ้น 41 คน จำนวนบุคลากรสายสนับสนุน ปริญญาโทจำนวน 6 คน ปริญญาตรีจำนวน 32 คน ต่ำกว่าปริญญาตรีจำนวน 19 คน รวมทั้งสิ้น 57 คน ผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการจากปีการศึกษา 2562 1. การทบทวนนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนที่เกี่ยวข้อง คณะและวิทยาเขตควรกำหนดยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการในภาวะวิกฤต ให้ครอบคลุม การบริหารงบประมาณ การจัดการความเสี่ยง และการบริหารด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนกำหนดแนวทางในการจัดหารายได้ที่เป็นรูปธรรม ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา 2563 วิทยาเขตกระบี่ ดำเนินการจัดทำโครงการทบทวนยุทธศาสตร์ และแผนปฏิบัติราชการในปีงบประมาณ 2563 ตามกำหนดการที่ได้วางแผนไว้ โดยมีการทบทวนยุทธศาสตร์ เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์การบริหารจัดการในภาวะวิกฤต อยู่ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 6 พัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การบริหารความเสี่ยง การจัดการภายในองค์กร และมีการจัดสรรงบประมาณ เพื่อรองรับมาตรการการป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 2. ควรกำหนดกรอบแนวทางการวิจัยและรูปแบบการวิจัยที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรม เช่น การวิจัยและพัฒนา การวิจัยปฏิบัติการเป็นต้น และพัฒนาศักยภาพของอาจารย์ด้านการวิจัย ให้สามารถขอทุนวิจัยจากแหล่งทุนภายนอก โดยพัฒนาจากการใช้ระบบพี่เลี้ยง ระบบที่ปรึกษา จัดอบรมปฏิบัติการ หรือการร่วมทีมวิจัยกับนักวิจัยอาวุโส ตลอดจนการสร้างเครือข่ายกับนักวิจัยภายนอก ที่มีความสามารถในการของบวิจัยจากแหล่งทุนต่างๆ เช่น สสส สกว วช สปสช กกท อปท เป็นต้น ผลการดำเนินงานในปี 2563 งานวิจัยและนวัตกรรม วิทยาเขตกระบี่ ได้ดำเนินกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนบทความวิจัย และบทความวิชาการ เพื่อตีพิมพ์ในวารสารที่ผ่านการรับรองคุณภาพจาก TCI กลุ่มที่ 1 หรือฐานข้อมูลสากลอื่น ๆ ที่สกอ.ยอมรับในวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2563 โดยเชิญวิทยากรจากภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญมาให้ความรู้และวางแผนให้เป็นที่ปรึกษาระยะยาว โครงการคลินิกวิจัย ในการให้คำปรึกษาและติดตามการดำเนินการเขียนโครงการขอทุนวิจัยจากภายนอก ตลอดจนการขอพิจารณาจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจนสำเร็จ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ระลอก 2 จึงทำให้ไม่สามารถปฏิบัติได้ตามแผน ระบบและกลไกการสร้างระบบที่ปรึกษาที่วางไว้อย่างเป็นรูปธรรม แต่มีการติดต่อประสานงาน และมีการตอบรับจากวิทยากรโดยวาจา ซึ่งจะทำให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นในปีการศึกษาถัดไป ข้อ 3 นักศึกษาที่ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับชาติหรือนานาชาติมีน้อย ดังนั้นคณะและวิทยาเขตควรค้นหาความสามารถด้านกีฬาของนักศึกษา และจัดหาผู้ฝึกสอนมืออาชีพมาพัฒนาความสามารถด้านกีฬาแก่นักศึกษา รวมทั้งส่งเสริม สนับสนุน ทรัพยากรที่จำเป็นเช่น งบประมาณ บุคลากร สวัสดิการ สำหรับนักกีฬา เพื่อสร้างแรงจูงใจให้นักศึกษามีความต้องการในการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาของตนเอง ตามความถนัด เพื่อให้นักศึกษามีความสามารถทางด้านการกีฬาเพิ่มขึ้น จนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติและนานาชาติได้ สำหรับผลการดำเนินงานในปีการศึกษา 2563 นั้น ประกอบด้วย 3.1 วิทยาเขตได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับชาติและนานาชาติเพิ่มขึ้นจำนวนทั้งสิ้น 120 คน และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับชาติหรือนานาชาติเพิ่มขึ้นจำนวนทั้งสิ้น 48 รางวัล โดยแบ่งเป็นเหรียญทองจำนวน 26 เหรียญ และเหรียญทองแดงจำนวน 22 เหรียญ ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ อีกทั้งยังมีการจัดหาผู้ฝึกสอนมืออาชีพ มาเพื่อพัฒนาความสามารถด้านกีฬาให้แก่นักศึกษา ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญกีฬามืออาชีพจำนวน 4 ชนิดกีฬาได้แก่ กีฬากาบัดดี้ กีฬาคาราเต้โด กีฬาฟุตบอล และกีฬายกน้ำหนัก 3.2 วิทยาเขตได้จัดสวัสดิการสำหรับนักกีฬาเพื่อสร้างแรงจูงใจให้นักศึกษามีความต้องการในการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาของตนเองตามความถนัด เพื่อให้นักศึกษามีความสามารถทางด้านการกีฬาเพิ่มขึ้น จนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติและนานาชาติได้ ได้แก่ การเข้าพักในหอพักนักกีฬาแบบยกเว้นค่าธรรมเนียม ค่าเบี้ยเลี้ยงระหว่างการฝึกซ้อมและเข้าร่วมการแข่งขัน เงินรางวัล และรวมไปถึงการจัดหาสนามและวัสดุสำหรับการฝึกซ้อมกีฬาต่างๆ ที่ได้มาตรฐานการแข่งขัน ข้อ 4 วิทยาเขตควรมีการกำหนดแนวทางการดำเนินงานการบูรณาการวิชาการและงานศิลปวัฒนธรรมและความเป็นไทยด้านการละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทยที่เป็นรูปธรรมให้กับคณะวิชาได้ดำเนินการผลการดำเนินงานในปีการศึกษา 2563 ประกอบด้วย 4.1 ฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษได้ดำเนินการร่วมกับคณะทั้ง 3 คณะเพื่อบริการวิชาการแก่สังคม โดยได้มีการวางแผนงาน เสนอโครงการ จัดทำแผนบริการวิชาการแก่สังคม และดำเนินตามโครงการบริการวิชาการเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยในระยะที่ 1 ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2564 โดยการสำรวจความต้องการของชุมชน เพื่อวางแผนการบริการวิชาการของวิทยาเขตกระบี่ ตามความต้องการอย่างยั่งยืนต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีการบริการวิชาการตามบริบทของวิทยาเขตที่วางไว้ เช่น การให้บริการด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา การให้บริการด้านกีฬาและนันทนาการสู่ชุมชน 4.2 ฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษ ร่วมกับ 3 คณะได้จัดทำแผนงานด้านศิลปวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทย โดยได้วางระบบและแนวทางปฏิบัติไว้ ซึ่งได้จัดทำกิจกรรมทั้งสิ้น 6 กิจกรรมด้วยกันค่ะ ได้แก่ ชักกะเย่อ ควงกระบองไฟชาวเล การยิงลูกธนู ดาบไทย หมากขุม และเดินโถกเถก เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมของชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ